บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจริงอ่ะ บ้านนี้น่ารักมากเลยทุกคน เลี้ยวหัวกลับไม่ถึงทะเล <laughs> รู้สึกว่ากลัวลื่น ไม่ได้ใส่ผ้าใบมา กลับดีกว่า กลับดีกว่า ปลูกไว้สมใจทุกสิ่ง โอ้ย ป่าเห็ดเราน่าจะออกมั่งแล้วนะนี่ เนี่ย เดินแล้วก็ขอบแคบ ขอบแคบ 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 ย่านมันลื่นแล้วไม่ไปดีกว่า เดี๋ยวไปลื่นไหลลงทะเลคนเดียว <laughs> เออ <coughs> ไม่ได้มากับใครด้วยนะ เดินมาคนเดียว มันไม่ไกลบ้านก็จริงแหละ <laughs> เดี๋ยวไม่มีใครเห็น เดี๋ยวลื่น เดี๋ยวลื่น เดี๋ยวตูดไถแล้วนะ ก้นขี้ถังนะ <laughs> ไถลงไปในทะเลตาย หนาวก็หนาวบัดนี้ ย้อนว่าใส่อีแตมานี่ ใส่อีแต <laughs> ว่าจะเดินมา มันไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แต่กลัวความลื่น ไม่หนาว ไม่หนาว เพราะว่าวันนี้แดดมันจ้าไงคะ แค่เย็นเย็น เย็นเย็น โอเค ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ